สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก เราก็เป็นเดือนเทศกาลตรุษจีนด้วย จึงขอให้ชาวสิงห์มีความรักที่ดี มีความรักที่อบอุ่นในหัวใจ มีเงินทองเต็มกระเป๋า มาดูดวงของคุณในเดือนกุมภาพันธ์สำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาจนถึง 16 กันยา แต่ว่าถ้าทราบเวลาเกิดระวังลัคน์อยู่สิงห์อันนี้จะตรงกว่าเดือนนี้ยังคงเป็นเดือนที่หนักๆสำหรับชาวสิงห์นะ ต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้ว ชีวิตคนเรามี 12 เรือนชะตา กับดาว 10 ดวงที่บอกเรื่องราวต่างๆของชีวิตโดยสังเขป แล้วสิงห์คุณมีดาว 5 ดวง 8 เรื่องราว เพราะพุธพฤหัสและศุกร์เป็นเกษตรที่ครอง 2 เรือน 2 เรื่องราว รวมกันทั้งหมด 8 เรื่องไปกระจุกตัวอยู่ในภพอริ ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่สิงห์ต้องอึดมากๆแต่ว่าคุณอดทนอีกแค่ครึ่งเดือนเดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้น เริ่มจากอาทิตย์ตัวคุณไปอยู่ในเรือนอริ อริหมายถึงความเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้ แล้วมีพฤหัสมาเป็นมรณะจรร่วมด้วย เพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองนะ สิงห์ในเรื่องของปวดหัวปวดตา ความดันโลหิตสูง เครียดไมเกรนจรร่วมอยู่กับพฤหัสเจ้าเรือนมรณะก็ในเรื่องของกระเพาะอาหาร ในเรื่องของลำไส้นะ ดูแลสุขภาพกายแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพจิตด้วย เพราะตอนนี้สิงห์จะขี้หงุดหงิดอารมณ์เสียง่าย ใครทำอะไรก็ขัดใจเห็นอะไรก็ขวางหูขวางตา เจ้าป่าฉันจะออกลูกพันๆหน่อยตอนนี้เนาะ เพราะอาทิตย์คุณเป็นดาวธาตุไฟคุณร้อนอยู่แล้ว แล้วมาอยู่ในเรือนเสาร์ก็ธาตุไฟ ไฟมันยิ่งสุมอ่ะ มันทำให้คุณร้อนนะตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดนึง ถ้าอริหมายถึงปัญหาและอุปสรรค มันก็มีหลายเรื่องที่มารุมมาตุ้มชีวิตคุณอยู่ เสาเจ้าเรือนอริจรเป็นเกษตร ปัญหามันหนัก มันเครียด มันนาน แก้ไม่รู้จักจบจักสิ้น แก้เรื่องนู้นจบเรื่องนี้มา มันเป็นแบบนี้นะ ถึงแม้ที่สุดแล้วคุณสามารถที่จะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคไปได้ เพราะเสาที่เป็นเกษตรนี่แหละมันทำให้คุณอึดมากพออดทนมากพอที่จะเอาชนะอุปสรรคและปัญหา แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยหรือบางเรื่องคุณอาจจะต้องปล่อยให้เวลาช่วยแก้ปัญหาให้ แต่ต้องบอกว่ากว่าที่มันจะผ่านไปได้คุณก็สะบักสะบอมอยู่พอสมควรหนักหนาสาหัสอยู่พอสมควรนะ เพราะฉะนั้นเราอารมณ์คุณค่อนข้างแรงตอนนี้ใจเย็นๆนิดนึงปัญหาค่อยๆแก้เดี๋ยวก็แก้ได้สิงเก่งอยู่แล้ว ศุกร์เจ้าเรือนการงานและเจ้าเรือนสหัชชะก็จรอยู่ในภพอริมีปัญหาเรื่องงานมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานศุกร์กับเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นปัญหาหรืองานที่มันหมักหมมมามันทำมานานแล้วมันยังไม่เสร็จสักทีนึงหรือปัญหากับเพื่อนร่วมงานที่มันเนิ่นนานมามันจะขึ้นมาเป็นปัญหาตอนเนี้ยมันจะมารุมกันอยู่ตอนนี้ทำให้คุณเบื่อแบบสุดๆนะเบื่อทนแบบที่เรียกว่าทนทน ยังดีที่สุขกับตัวคุณเป็นคู่สมพลกันทำให้คุณปรับตัวได้แล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถใช้ทักษะที่คุณมีแก้ปัญหางานจนมันผ่านพ้นไปได้ พุธหมายถึงคำพูดหมายถึงการสื่อสารพอพุธไปอยู่ในเรือนอริทำให้บางทีพูดจาไม่ว่าจะกับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้างานกับผู้ใหญ่หรือกับลูกน้องเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังพุธอริเวลาสื่อสารอะไรออกไปแล้วมันเข้าใจผิดกันได้ง่ายมากบางทีเราสื่อไปอีกอย่างหนึ่งคนรับสื่อรับไปอีกอย่างหนึ่ง เกิดปัญหาเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะยิ่งทำให้คุณวุ่นวายเพราะปัญหาคุณก็มากอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นค่อยๆพูดค่อยๆจาแล้วพอดาวการงานมันอยู่ในภพอริพุธอยู่ในภพอริบางทีอาศัยไหว้วานใครแม้จะสั่งงานลูกน้องมันยังไม่ทำให้เลยคิดดูสิ ศุกร์ถ้าหมายถึงความรักศุกร์อยู่กับเสาคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นยังไม่ใช่เวลาที่ควรจะให้ความสนใจหรือโฟกัสในเรื่องของความรักเท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นก็นิ่งๆก่อนเดี๋ยวรอให้ศุกร์ยกออกจากเสาก่อน มาดูในเรื่องการเงินพุธเจ้าเรือนการเงินและเรื่องของลาภผลรายได้พอมาอยู่ในเรือนอริก็ทำให้การเงินคุณมีปัญหาการเงินติดขัดดีไม่ดีอาจจะมีหนี้สินแถมมาอีกด้วยเป็นหนี้ที่ก่อภาระผูกพันเป็นเวลานานจะหยิบจะจับอะไรตอนนี้ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยเข้าตาแล้วมันติดขัดไปหมดจะขยับอะไรดูมันไม่ค่อยคล่องตัว แต่ถ้าสิ่งท่านไหนที่คุณทำอะไรหรือทำงานที่เกี่ยวกับงานมันยากๆนะงานที่ต้องแก้ปัญหางานที่ต้องใช้ทักษะใช้ความรู้เฉพาะด้านใช้ความสามารถเฉพาะทางเช่นหมอเช่นพยาบาลแบบเนี้ยหรืองานที่ต้องมีการแข่งขันงานประมูลงานตรวจสอบพวกเร่งรัดหนี้สินอะไรแบบเนี้ยดีคือทำงานที่คนอื่นเขาไม่ชอบหน้านะมันต้องเป็นงานอริเอาอริมาเป็นงานอริมาเป็นเงินอันนี้ทำได้แล้วดี อังคารเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนพันธุจรเป็นเกษตรสิงห์ยังเอาตัวรอดได้นะแล้วปีนี้อังคารเดินดีทั้งปีเลยไม่นิ่งไม่เดินถอยหลังไม่ง้องแง้งสบายใจได้ไปเรื่องหนึ่ง แต่ดาวอังคารเป็นดาวที่ต้องเหนื่อยต้องลุยต้องบูบูหน่อยต้องลงไปทำเพราะฉะนั้นสิงห์อย่าหวังว่าจะได้อะไรมาง่ายๆวันที่ 13 กุมภาดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณจรเข้าภพปัตตนิดาวเป็นประอย่างน้อยก็ดีกว่าตอนที่ดาวอยู่ในเรือนอริเนาะคุณก็อาจจะโล่งขึ้นเบาขึ้นพออาทิตย์เป็นประเนี่ยมันทำให้เดิมตัวตนของชาวสิงห์อาจจะดูไว้ตัวอาจจะดูเหมือนดูหยิ่งๆนิดนึงเนาะเพราะสิงโตเจ้าป่าบุคลิกลักษณะท่วงท่าองอาจมันเลยทำให้คนอื่นอาจจะมองคุณว่าหยิ่งๆแต่พอดาวเป็นประมันทำให้ตัวคุณซอฟลงความแข็งความไว้ตัวของคุณมันอ่อนลง คุณผ่อนปลนมากขึ้นเข้าอกเข้าใจคนอื่นมากขึ้นนะแล้วมันทำให้คุณทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีขึ้นด้วยตัวคุณไปจรอยู่ในภพปัตตนิก็มีเหตุทำให้ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเพศตรงข้ามมากขึ้นเรียกว่าเป็นช่วงมีเสน่ห์อาจจะมีคนเข้ามามากหน้าหลายตาแต่ดาวอาทิตย์กับพระราหูเป็นดาวคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นสิงห์จะคบหาดูใจอะไรกับใครอย่าเพิ่งรีบด่วนค่อยเป็นค่อยไปนะ วันที่ 23 กุมภาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงาน และเจ้าเรือนสหัชชะจรเข้าภพปัตตนิ ทั้งตัวคุณทั้งเรื่องงานดีขึ้นมานิดนึงและยังค่อยโล่งหน่อยศุกร์กับอาทิตย์เป็นดาวคู่สมพลนะดาวราหูเจ้าเรือนไปแจ้งผลอยู่ที่ภพกัมมะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานของสิงห์น่าจะดูดีขึ้นอาจจะมีโอกาสได้ร่วมทุนร่วมหุ้นหรือว่าทำธุรกิจร่วมกับคู่ครองคนรักหรือว่ามีหุ้นส่วนเข้ามา ถ้าไม่เช่นนั้นคุณก็มีโอกาสที่จะพบรักจากการทำงานคนที่เข้ามาก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือว่าติดต่องานแล้วเจอกันเป็นเพื่อนร่วมงานศุกร์สลับเรือนเกษตรคือคนที่ติดต่อกันบ่อยๆไปๆมาๆนะ ราหูที่เดิมเป็นนิจอยู่ในภพการงานพอดาวสลับเรือนเกษตรทำให้ดาวได้อนุเกษตรแข็งแรงน้องๆเกษตรนะพอดาวมันดูดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้สิ่งคุณมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายหรือว่าปรับปรุงในเรื่องของการทำงานของคุณนะมันจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นคือปรับเปลี่ยนแล้วโอกาสมันดีขึ้นการงานคุณจะดีขึ้นนะ วันที่ 24 กุมภาดาวอังคารดาวเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนพันธุ จรเข้าภพกัมมะดาวเป็นราชาโชคเห็นไหมเริ่มการงานเริ่มเข้าที่เริ่มมีตัวช่วยดาวอังคารขยับเข้ามาช่วยดาวอังคารกับดาวราหูเป็นดาวคู่ธาตุลมมันทำให้ มีความสำเร็จมีช่องทางมีโอกาสแล้วดาวราชาโชคคือเหมือนกับมันจะเป็นโชคช่วยละนะเขาบอกว่าราชาโชคโฉลกเฉลาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองอาจจะได้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือหรือว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสคุณในเรื่องของการทำงานให้โอกาสคุณได้โชว์ฝีมือนะโอกาสมาแล้วนะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสขยับขยายงานขยายธุรกิจนะแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จพบกับความมั่นคงได้โอกาสมาแล้วสิ่งที่ต้องเตือนสิงห์ก็คือในเรื่องของอารมณ์เพราะราหูจะมาเสริมให้อังคารเนี่ยค่อนข้างกล้ามากขึ้นเพราะฉะนั้นบางทีคุณตัดสิน ใจเร็วแล้วไม่รอบคอบตัดสินใจโดยใช้อารมณ์หรือเอาแต่ใจตัวเองมันจะทำให้มีโอกาสผิดพลาดได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือเรื่องของความรักนะเพราะตอนนี้มันมีกลุ่มดาวดาวอังคารดาวราหูและดาวศุกร์ดาวสามดวงเนี้ยมันเป็นดาวที่เกี่ยวข้องในเรื่องของความรักเรื่องของความเจ้าชู้เรื่องของชู้สาวแล้วมันอยู่ในเรือนการงานนะมันจะกระทบเรื่องงาน มันมีดาวมฤตยูที่จรอยู่ในเรือนอังคารด้วย แล้วดาวทั้ง4ดวงมันสัมพันธ์ถึงอาทิตย์ตัวคุณ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเรื่องรักๆใคร่ๆเรื่องหึงหวง เรื่องชู้สาวในที่ทำงาน มันจะเพิ่มปัญหาให้ชาวสิงห์ เพราะตอนนี้เรื่องการงานคุณกำลังดีนะ จึงอยากให้คุณใจเย็นๆ มีอะไรใช้สติรอบคอบ ค่อยๆ พิจารณานะ ค่อยๆตัดสินใจเพราะว่าเดี๋ยวพอช่วงปลายเดือนมีนาคมจะมีดาวดีๆเข้ามาช่วย ดาวพฤหัสเนี่ยจะเข้ามาเล็งลักคุณ เพราะถึงตอนนั้นเนี่ย มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามา อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันไม่ใช่เนี่ย มันจะต้องหลุดไป เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวที่เขาเรียกว่าดาวบุญดาวกุศลเข้ามาช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นอยากให้สิงห์ใจเย็นๆ ถ้ามีอะไรในเดือนนี้คุณนิ่งๆใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งผีผามรีบร้อนตัดสินใจ รอให้ดาวพฤหัสเข้ามาเล็งลักคุณมาช่วยนะ คุณจะใช้เหตุผล ใช้สติปัญญาในการตัดสินใจแล้วคุณจะพบกับเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความรัก เรื่องคนรัก เนาะ นี่คือภาพรวมของชาวสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์ ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ ขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า